ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็อยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติมก็โทรศัพท์เข้ามาในตอนนี้ได้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะหรือ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ ที ซี เว้นวรรคคำถามของคุณนะคะส่งมาที่ สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 นะคะวันนี้เราคุยกันในประเด็นกล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงแต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพไม่จำเป็นจะต้องเป็นประเด็นที่เราคุยกันในแต่ละวันก็สามารถโทรศัพท์มาได้นะคะอาจารย์
ครับ
ตอนนี้รู้สึกมีสายจากทางบ้านค่ะอาจารย์ขอไปรับสายคุณคุณบุญสานีเหรอคะสวัสดีค่ะคุณบุญสานีคะ คุณคุณบุญสานีคะ คุณบุญสานีคะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลไม่ได้ยิน
ฮัลโหลสวัสดี
ค่ะ
เลยค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะพี่ว่าไงคะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
อ๋อค่ะอ้อยอ้อยได้ยินเสียงพี่ชัดเจนค่ะเอ่อคำถามของพี่คืออะไรคะ
ครับผม
เอออยากจะทราบว่า
จ้ะ
อันนี้นะลูกสาวอ่ะเขาเป็นริดสีดวงทวารไปหาหมอปัจจุบัน
ครับผม
ค่ะ
แล้วทีนี้คุณหมอเขาบอกว่าให้ผ่าตัดก็เลยไม่ทราบว่ามันจะผ่าดีไม่ดีค่ะ
อืมค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ฮัลโหล
น้องเขาอายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบยี่สิบเจ็ดยี่หกยี่
ยี่สิบเจ็ดเห
อ๋อยี่สิบเจ็ด
เจ็ดนี่แหละค่ะ
รอฮะ
ครับผม
ค่ะ
ประมาณ
โอ้ยี่สิบเจ็ด
ฮัลโหล
ครับผม
ค่ะค่ะ
ไม่ทราบว่าจะทำไงคะ
ครับผมได้ยินไหมครับ อ่าได้ยินไหมครับ
ได้ได้ ได้ยินชัดเจนไหมคะ
ไม่ค่อยชัดเจนเลยฟังในทีวีได้ไหมคะ
อ่ะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้าวางสายแล้วก็ฟังทางทีวีเนาะ
อ่าได้ครับโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมฟัง ทางทีวีนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์
ครับผม ครับ เอ่อ อายุยี่สิบเจ็ดเอ่อริดสีดวงทวารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อริดสีดวงทวารเป็นโรคโรคหนึ่งที่ใช้ฝังเข็มได้ดี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอ่อ ถ้าจะแนะนำผมยังแนะนำว่าไปฝังเข็มก่อน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ฝังเข็มก่อน จะดีกว่านะครับ
ค่ะ
พอพูดถึงที่พอพูดถึงฝังเข็มที่สีดวงทวารนะฮะก็จะมีหลายคนเขาถามว่าอุ๊ยอาจารย์
ค่ะ นั่นน่ะสิอาจารย์เนี่ยอ้อยกำลังจะถามอาจารย์ <laughs> คือริดสีดวงทวารตำแหน่งของการเกิดโรคเนี่ยมันมันอยู่บริเวณทวารของเราถูกไหมฮะแล้วอาจารย์จะไปฝังเข็มยังไงตรงตรงไหน
ครับ ครับ จริงๆแล้วที่สีดวงทวารเนี่ยเราไม่ได้ไปฝังที่ทวาร
ค่ะ อ๋อเออหายห่วงละหมดกังวลหมดกังวล
นะครับ
<laughs> ค่ะแล้วจะไปตรงตรงไหนคะ
ครับผม จะมีจุดจุด
ค่ะ
รักษาอยู่สองสามจุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จุดหนึ่งคืออยู่ที่มือ
อยู่ที่มือ
นะครับอยู่ที่มือนะฮะ
ค่ะ
อยู่ที่มือห่างจากตรงข้อมือขึ้นไปสี่ชุนตรงนั้นจะมีจุดพิเศษอยู่จุดหนึ่ง
อ๋อแค่ตรงนี้อ่าค่ะอาจารย์ค่ะ
นะฮะ มันจะมีสองสองจุดนะฮะสองมือก็สี่เข็ม
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ นี่คือนี่คือจุดหลักจุดแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จุดที่สองคืออยู่ตรง เอว
เอวนะคะ
นะฮะจุดที่สามคืออยู่ตรง ขาตรงน่อง
ขา ค่ะ
นะฮะเราจะใช้สามจุดสามจุดนี้เป็นหลักแค่นี้เอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แต่หลายๆคนอาจจะแปลกใจอาจารย์
ครับ
ว่าเราริดสีดวงทวารแน่ๆเป็นเป็นบริเวณนี้อ่ะแน่ๆนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ
แล้วอาจารย์ฝังที่แขนสองข้าง
ครับ
ฝังที่ขา แล้วก็ฝังที่เอว
ครับ
แล้วมัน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 ปีมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับริดสีดวงทวารจ้ะเพราะเพราะมันอยู่คนละจุด และแต่ละจุดนี้หน้าหลังด้วยซ้ำไปนะอาจารย์นะ
ครับผม
ค่ะ
คืออย่างนี้ จุดที่ เราตั้งจุดก็คือ จุดที่เอวเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เป็นจุดของลำไส้ใหญ่
อ๋อค่ะ
นะฮะเราเรียกว่าลำไส้ใหญ่นะฮะต้าฐานชู
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ลำไส้ใหญ่เนี่ย ลิสีดวงทวาร
ค่ะ
มันต้องอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ลำไส้ใหญ่เป็นตัวหลัก
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ที่ขาเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่า หวีเอ่อ เฉินซัน นะเฉินซันเส้นนี้นี่ขึ้นมาเวลาขึ้นมาเนี่ย
เชิญสัก ค่ะ
ที่เราเห็นมันเส้นนี้ขึ้นมานะฮะพอมาถึงตรงนี้มันจะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ล้อมที่
ค่ะ
ทวารหนักรอบหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
มันจะเข้าไปที่ทวารหนักเพราะเส้นเส้นไหนที่เขาผ่านตรงไหนมันก็จะรักษาตรงนั้นได้
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ
นะครับก็จะรักษาที่ตรงนั้นได้เพราะก็คือเส้นนี้เวลาขึ้นขึ้นเสร็จแล้วมันจะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ที่ทวารหนัก
อ๋อเข้าใจแล้ว
คือเราไม่จำเป็นต้องไปที่แทงที่ทวารหนักแต่เราไปแทงที่เส้นเส้นที่มันผ่าน
ค่ะ ที่มันเดินไปหากัน
อ่าเราก็จะ
อืม เข้าใจแล้ว
รักษาได้ตรงนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่มือ
ค่ะ
สองสอง สองมือนะครับครับผม
ฝั่งนี้นะคะอาจารย์อ่าค่ะ ค่ะ
ที่มือเนี่ย
ค่ะตรงนี้
ตรงบริเวณตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ
นะครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มือตรงนี้เนี่ย เรียกเอื้อไปเอื้อไปสองจุดนี้เป็นจุดพิเศษ
ค่ะ
เป็นจุดพิเศษ
ค่ะอาจารย์
นะฮะ
ค่ะ
จุดพิเศษจุดพิเศษจุดจุดนี้มันไม่รักษาอย่างอื่นมันรักษาโรคเดียว
อืม ค่ะ
ดิจิดวงทวาร
อ๋อ เหรอฮะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
นะฮะมันรักษาโรคนี้เพราะมันเป็นพิเศษของมัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ นี่คือนี่คือ
ค่ะ
วิธีการนะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าคนไข้ที่ มีการเลือดออกนะฮะเราอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะตรงนี้จุดหนึ่งนะฮะมันจะมี
ค่ะ ค่ะ อืม
จุดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าของจุ้ยก็จะช่วยรักแก้ไขเรื่องเลือดออกได้ดี
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าค่อนข้างรุนแรงนะฮะเราอาจจะใช้
ค่ะ
ข้างหลังนะฮะตัดราก
ค่ะ ฮะ
มีราก
แล้วไปแล้วไปตัดตรงไหนอาจารย์
ตรงตรงแถวใต้ใกล้ๆต้าสารซูตรงนั้น
เอ่อไม่ไม่ไม่ใช่บริเวณทวารแน่ๆแต่เป็นเส้นที่เมื่อกี้ที่อาจารย์ลากออกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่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 
ถูกไหมคะ อ๋อ
ใกล้ๆจุดลำไส้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เราก็จะไปดูว่าเเขามีจุดพิเศษตรงจุด
ค่ะ ค่ะ
แปลกๆตรงไหนเราก็ไปตักรากตรงนั้นทิ้งไป
อ๋อ ค่ะ
นะครับอันนี้คือวิธีการนะฮะ
ค่ะนะคะ ค่ะ ค่ะ นะคะ หลายๆคนอาจจะแปลกใจว่า เอ๊ะ แล้วจุดต่างๆของแพทย์จีนเนี่ยทำไม เอ่อคนอาจจะเข้าใจว่าปวดแขนฝังเข็มที่แขน
ครับ
ปวดขาก็ต้องไปฝังเข็มที่ขาจริงๆแล้วเนี่ยแพทย์จีนเนี่ยเขามีทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของเส้นลมปราณด้วยเอาไว้เดี๋ยวโอกาสต่อๆไปเราจะค่อยๆ
ครับ ใช่ พูดถึงเรื่องเส้น
นะคะพูดถึงเพราะว่าแต่ละท่านจะได้เข้าใจด้วยว่าแพทย์จีนเขามีกระบวนการในการวินิจฉัยแล้วก็กระบวนการในการรักษาอย่างไร
ครับ
ดีไหมคะอาจารย์นะคะก็เป็นว่าใครที่มีคำถามนะคะก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะที่
ครับ
ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม หรือ เอส เอ็ม เอส นะคะโดยพิมพ์ ที ซี เว้นวรรค สี่ เอ่อเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความของคุณนะคะแล้วก็ส่งมาที่ สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 นะคะยังไงก็ส่งมาก็แล้วกันนะคะถ้าอาจารย์ตอบได้ก็จะตอบทันทีเลยแต่ถ้าตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเอากลับไปหาข้อมูลเพิ่มเติม <laughs> ถูกไหมคะอาจารย์
ครับผม
นะคะ
ครับ
สรุปแล้วเดี๋ยวขอไปสรุปของคุณบุญสานีอีกสักนิดนึงนะคะอาจารย์ก็คือว่า <coughs> ในกรณีของลิสีดวงทวารที่คุณหมอแนะนำให้ไปฝังเข็มคุณหมอถ้าเป็นแผนปัจจุบันคุณหมอแนะนำให้ไปผ่าตัด
ไปผ่าตัด ครับ
แต่ถ้าเป็นแพทย์จีนเนี่ยอาจารย์มองว่าการฝังเข็มเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้
ครับ
ถ้าไม่ฝังเข็มใช้ยาได้ไหมคะอาจารย์
ใช้ยาจีนเนี่ย
ค่ะ
คือยานี่ผมผมพูดถึงยาจีนนะฮะ
ค่ะอาจารย์
ว่า <coughs> ช่วยได้ ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่แต่
ค่ะ
ผลสู้ฝังเข็มไม่ได้ ฝังเข็มได้เลยทันใจนะฮะสองสามครั้งก็ก็ยุบไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะฮะอย่างบางคนเนี่ย ไม่ใช่แค่เฉพาะ ดิสดวงทวารแบบ
ค่ะอาจารย์
ธรรมดานะเวลาถ่าย
ค่ะ
เวลาเข้าห้องน้ำทีหนึ่งอะนะ
อืม
ลำไส้หลุดออกมาสองสามนิ้ว
หืม
นะฮะ
ลำไส้เนี่ยนะอาจารย์ที่เป็นที่เป็นเส้นๆเนี่ยนะ
ลำไส้ใหญ่นี่ ใช่ ลำไส้ใหญ่นี่จะหลุดออกมาสองฮะก็สามารถรักษาได้
เหรอคะ อ๋อ ค่ะ
นะสามารถจะดึงขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาจารย์คะแต่ว่าคำว่าผ่าเนี่ยในในความหมายในความเข้าใจที่เราพอจะเห็นเป็นภาพก็คือว่าเมื่อลิสีดวงทวารโผล่ออกมา
ครับ
การผ่าคือการตัดบริเวณนั้นออกไปถูกไหมคะอาจารย์
ครับผม
อันอันนี้คือรูปแบบของการผ่า
ครับผม
เอาก้อนนั้นออกซะ
ครับผม ครับผม
แล้วฝังเข็มมันไม่ได้เอาก้อนนั้นออกนะอาจารย์แล้วแล้วแล้วไอ้ตัวเข็มที่มันปักลงไปเนี่ยมันจะไปรักษายังไงคะเป็นการผ่าในตัวหรือมันมันมันทำยังไงคะอาจารย์
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือจะมันจะทำให้ ดิสีดวงเนี่ยคือดิสีดวงเนี่ย
ค่ะ
เกิดจากตัวหลอดเลือด
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
หลอดเลือดมันมัน มันป่อง
อ่าใช่ใช่ใช่
นะฮะ พอหลังจากฝังเข็มแล้วพบว่าไอ้ตรงป่องไอ้ตรงนั้นมันหายไป
มันจะยุบของมันเอง
มันยุบของมันเอง
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
แค่นั้นเอง นะฮะส่วนถ้าทำยังไง
ค่ะ
ทำไมถึงอย่างอย่างนี้ต้นนี้ยังหาก็ไม่เจอแต่เรารู้ว่าถ้าเออไปเนี่ยฝังลงไปปั๊บไอ้ป่องตรงนั้นมันจะหาย
อืม อ่าค่ะนะคะ
ครับ
ค่ะนะคะก็คุณบุญสานีก็น่าจะได้อีกแนวทางหนึ่งในการที่จะรักษาก็เลือกเอานะคะจะเป็น
ครับ
แผนปัจจุบันที่คุณหมอแนะนำไปผ่าหรือว่าจะจะลองหันมาใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนดูก็ได้ถูกไหมคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะนะคะอ่ะคราวนี้เรากลับมา กล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงต่ออาจารย์เมื่อสักครู่ก่อนพักเบรกอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์บอกว่ามีคนไข้ที่บอกว่าทำกิจกรรมร่วมกันสี่คน
ครับ ครับ
นะคะสามคนเป็นละ
ครับ
นะคะคนที่เป็นเนี่ยเขาเขายังไงอาจารย์
คือคือคือ
ค่ะ
คือเนื่องจากยังไงฮะ
ค่ะ
เอ่อคนฆ่าเอ่อทั้งสามคนเนี่ย
ค่ะ
ทั้งสี่คนนะจริงๆก็คือสี่คน
อ่าเขาเขาเขาสี่คนใช่ใช่สี่คนค่ะ
นะฮะสี่คน นะฮะ
คนละมุม
คนละมุมเล่นไพ่กันทั้งทั้งตลอดทั้งทั้งวันทั้งคืน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เอ่อการเล่นไพ่ก็เครียด
ใช่ใช่ใช่ต้องลุ้นตลอดไม่ได้พัก
ร่างกายก็อ่อนเพลีย นะฮะ แถมเอ่อ ไม่ได้พักนะฮะร่างกายอ่อนแอในขณะตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเปิดหน้าต่างไว้
ค่ะ
นะฮะพอเปิดหน้าต่าง
ค่ะ
ร่างกายอ่อนแอปุ๊บกลางคืนนะฮะ
ค่ะ
ลมเลยเข้าแทรกได้ง่าย
แล้วมันแทรกยังไงอ่ะอาจารย์
แทรกเข้าทางผิวหนัง
แทรกเข้าทางผิวหนังรูขุมขนของเราเนี่ยนะอาจารย์นะอืม
แทรกทางผิวหนังเห็นชัดเลย ใช่นะฮะจะสังเกตว่า
ค่ะ
หน้าที่ คือคือเขานอนพาดนอนคออย่างเงี้ย
อ๋อเขาเขาไม่ได้คว่ำอย่างนี้เขาเขาเอียงอย่างนี้
ถ้าคนที่นอนคว่ำอย่างนี้ไม่เป็นไร
อ๋อนอนคว่ำอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่นอนเอียงอย่างนี้โดน
นอนแยงอย่างนี้อ่าเพราะว่านอนแยงปุ๊บตรงนี้มันหน้านี้ หงายขึ้น
อ่า
ข้างที่อยู่ข้างล่างอ่ะไม่เป็นไรมันไม่โดนลม
เอาเหรอมาเป็นข้างที่หงายเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
ค่ะ
นะฮะเห็นชัดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะอืมอันนั้นคือที่เราเรียกกันว่าลมแทรกเข้าตับ
นะฮะ ใช่เพราะว่า ในในใน ในประเทศไทยเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยเจอสสถานการณ์อย่างนี้นะเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเป็นอากาศที่ค่อนข้างจะดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สม่ำเสมอนะฮะ
ค่ะ
อย่างหูเป่ยเนี่ยอย่างอย่างหูเป่ยเนี่ย ตอนเที่ยงยี่สิบองศา
ค่ะ
นะฮะตอนกลางคืนเหลือสี่
ค่ะ โอ้มันลงมาเยอะมากอ่ะ
นะฮะ
ค่ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งนี่ ในคลินิกคลินิกฝังเข็มนะ
ค่ะ
ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
วันนั้นเฉพาะวันนั้นวันเดียวนะจากยี่สิบกว่าลงมาถึงสี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนไข้ใหม่เคสใหม่เนี่ย
ค่ะ
เข้ามาสิบสี่ สิบห้าเคส
เพราะมันลงวูบมากเลย
ใช่เฉพาะโรคนี้โรคเดียว
อาจารย์ อาจารย์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในสภาพอากาศไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตามมันก็มีลมอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์
ครับ
แล้วเราจะป้องกันไม่ให้ลมมันแทรกเข้ามาในตับเราได้ยังไงอ่ะ
ก็คือลมลมนี่มันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าร่างกายคนต้องแข็งแรง
ใช่ อ๋อเข้าใจละกรณีสี่คนเนี่ยเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอ่ะเขาเครียดด้วยอืม
ผมไม่ใช่ว่า ใช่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 อย่างถึงทุกวันนี้นี่เราก็เป่าลมประจำ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ถูกไหมฮะแต่ถ้าหากว่าร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่คุณจะเป่าไปก็ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ ค่ะ อื
นะแต่เราปัญหาก็คือว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนที่เราร่างกายเราอ่อนแอ
ม ค่ะอาจารย์
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
เอ่อเกิดร่างกายเราอ่อนแอแล้วก็เอ่อไปนอนใต้แอร์
ค่ะ
หรือว่านอนให้พัดลม นะฮะ
พัดลมเป่า
จ่อหน้าตลอดนะตอนนั้นแหละคือปัญหา
อืม ค่ะ เพราะว่าคำตอบอาจารย์ตรงนี้มันจะมันจะตรงกับคำถามที่อ้อยกำลังจะถามอาจารย์ว่าบางคนเนี่ยนอนเปิดลมตีหน้าทุกวันทุกวันก็ไม่เป็นอะไรแต่บางคนเนี่ยอาจจะแค่วันเดียวแค่พัดลมตีหน้าแค่ครึ่งชั่วโมงหรือวันเดียวเป็นแล้วอย่างเงี้ย
ครับ ก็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 เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้แน่นอนเพราะว่า
ค่ะ
เอ่ออย่างที่ว่าแต่ละคนเนี่ยความสามารถในการต้านทานโรคมันต่างกันตรงนี้
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับ
ค่ะ
นะฮะมันตั้งมันมันต่างกันตรงนี้
อื
นะครับ
มค่ะ
ถ้า เราไม่มั่นใจ
ค่ะ
ช่วงนี้เราเป็นยังไงก็อย่าไปเปิดพัดลมเปล่า
ค่ะ อ่าฮะ
จ่อหน้าซะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ห่างๆหน่อยนึง
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับจะดีที่สุด
ค่ะนะคะ
นะครับ มีจะเราจะพบบ่อยมากพอเวลา เวลาไปไหนมาถึงปุ๊บ
ค่ะ
เข้าไปถึงห้องอะนะ
ค่ะ
โหทั้งแอร์ทั้ง
<laughs> เปิดอ่าใช่ค่ะใช่
ทั้งแอร์ทั้งพัดลมนะฮะไอ้ตรงนี้แหละที่ที่จะสำคัญที่สุดที่จะกดน่ากลัวที่สุด
อ่า ค่ะ
นะครับนะครับผม
นะคะ อ่าอย่าลืมนะคะใครที่มีคำถามอะไรหรือว่าเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงท่านใดที่อยากจะสอบถามอาจารย์เพิ่มเติมนะคะหรือหลายๆท่านอาจจะไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตอนนี้เริ่มเริ่มเป็นตะคริวที่หน้าแล้วอาจารย์แล้วจับหน้าเอ๊ะมัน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 เริ่มมันเริ่มที่จะขยับปากขยับ ตาลำบากแล้วนะไม่มั่นใจว่าเราเป็นหรือเปล่านะคะก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สามนะคะหรือ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณนะคะและก็ส่งมาที่ สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 ค่ะเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันเบรกสุดท้ายค่ะ